ต้นกำเนิดของ reiki พลังจักรวาลที่ดรยูซุยค้นพบ ท่านตั้งใจค้นพบการรักษาที่เชื่อมระหว่างพุทธศาสนากับศาสนาคริสต์ แต่ไปค้นพบความรู้อะไรบางอย่าง แล้วท่านค้นพบโดยบังเอิญ ผมคิดว่ามันเป็นบังเอิญที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เมื่อท่านลงจากเขาท่านลืมไปแล้วนะเรื่องการรักษาท่านเหมือนได้ภูมิปัญญาได้เจอตัวอักษรอะไรบางอย่าง ที่ชื่อว่าโชกุเรนี่นะครับเป็นสัญลักษณ์โบราณอะไรบางอย่าง เมื่อลงจากเขาสะดุดหินแล้วเจ็บก็เลยลูบเท้าอัตโนมัติเพื่อน สิ่งที่เกิดขึ้นดรยูซุอิสัมผัสขณะที่เอามือลูบเท้าสัมผัสถึงพลังการเยียวยา ไหลผ่านมือเพื่อน เมื่อเรารับพลังจักรวาลเนาะทีนี้ลองจินตนาการว่าเราทุกคนสามารถเป็นเส้นทางผ่านของจักรวาลได้ พลังงานทั้งหมดได้ ดรยูซุอิคือ เจอพลังงานนี้โดยบังเอิญเขาเจอพลังการเยียวยาไหลผ่านมือครับ นี่คือครั้งแรกของการกำเนิด reiki พลังจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ที่ถือกำเนิดตามการเชื่อมกับจักรวาลผ่านตัวตนที่ปลอดอีโก้ที่ปลอดอัตตา เหมือนมีพลังงานพิเศษเนาะเหมือนร่างกายเราเป็นตัวผ่านของพลังงานของจักรวาล เมื่อเราเป็นตัวผ่านของพลังงานจักรวาลเสร็จเรียบร้อย เราสามารถรักษาเยียวยามีพลังงานพิเศษเพื่อนอาจจะมีสิ่งใดๆก็ตาม <coughs> คำถามคือมีแล้วเพื่อนภูมิใจไหมภูมิใจเนาะแต่ภูมิใจเนี่ยมันคืออัตตาถูกไหมเมื่อเพื่อนมีอัตตามันก็จะลดทอนพลังอย่างนี้ไปเรื่อยๆสิ่งที่สำคัญคือ key อยู่ตรงนี้เราต้อง balance ความยึดมั่นถือมั่นแม่ balance เนี่ยอีโก้เราเนี่ยให้มีหรือน้อยที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามมีอีโก้ต้องปรับไม่มีอีโก้อันนี้คือสำหรับผมนะเออ